เอฟ ซี ครับผมเนาะเอาสวัสดี
ยังว่าเลขสิมีแปดอยู่บ่
อ่าอ่าสวัสดี
เพราะว่าอย่างนี้คือจั่งใด อยู่นี่
อ่ามามื้อนี้มาตาม แนวทางแม่ยามเนาะพี่น้องเนาะกับคุณพ่อคุณเอาสวัสดีครับผมคุณพ่อคุณแม่ครับผม
เออสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับผม
เอาแต่หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าอยู่ไผก็ได้
อ่ามากหลายตีไหม
โอ้ยมักอีหลี
เออ
เคยมาแต่กรุงเทพมันเขามานำเอาอย่างละสิบตัวเนาะ
<laughs> ซื้อเท่าไรกับบ่พ่อ
บ่โอ้ยหัวจักคนโอ้ยเนาะ
เออ บ่กลับหัวเตี้ย
จังซี่ล่ะ อืมบ่กลับ
โอ้ยหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
มักอีหลีเดียว
อืม
เก่า
เอามันเป็นอ่า แนวทางเป็นตัวเลขพี่น้องเป็นการลงทุนหรือว่าเป็นเสี่ยงดวง
อืม อืม
อ่าเสี่ยงดวงเพราะว่า
ไผดวงมัน
อืมดวงไผดวงมันบางคนเขาเจ้ากะหนึ่งเก้าบ่ได้เขาเจ้ากะซื้อหนึ่งหกว่าซั่น
เออแม่นอันนี้เห็นบ่เอาดิเฮ็ดได้แต่เท่านั้นดอกหก
อ่า
เลขเก้าเป็นเลขหกเลขหกเป็นเลขเก้าอยู่
บ่มักความติ
บ่มัก
ส่วนมากคนจะบ่มักเนาะแม่เนาะ
บ่มัก
เอาแต่แวงวันนี้สิว่าฝันดีแท้แม่
เอาว่าฝันอยู่จังว่า
ฮะ ฝันจังไดฝันจังได
จักสิตีว่าจั่งใดแต่ว่าแปดแปดว่ามัน ความฝันนี่ว่ามันมีแปดนี่
ที่
อืม
ฝันว่าจังไดจะว่าสั่นแม่
ฝันว่าได้ไปหาปลามา
โอ
หาปลาแดกมาแต่พุ่นมาแต่บ้านพระท่านลาดมามาเห็น
้
เขาจูบปลาอยู่ซั่นบัดนี้ปลาคอนนี่ว่าซั่น
เออ
ไปเอา แต่ปลาคอน่ะได้ตัวมีแต่ตัวซ้ำนี่ล่ะ
โอ้ได้มาแล้ว
เออจับจับมาใส่ ตา ไปกับยายสองคน
เออ
จังว่าสิตีว่าจั่งใดพ่อ
ไปหาปลาแดกมา ตามมาพ่อปลาอีก
เออมาพ้อปลาได้เอาจับใส่กระตา
อ่า
จักสิตีว่าจั่งใดล่ะตีบ่เป็นนี่ตีเลข
เอากระตาจะเป็นศูนย์บ่แม่เฮ็ดจังได
แล้วสิหาบมันเลขสิหาบของ
หึสิหาบมาหาบหาบปลาล่าพี่น้องเพิ่นคุณแม่เพิ่นว่าหาบปลาล่าย่างนัดทงนัดทามา
อืม
เอามาพ่อปลาเป็นบานนี้พี่น้อง จับลงกระตาอีกบ่
ใส่กระตาอีกว่าซั่น
น่า
จังว่าสิตีตัวใดล่ะ
อืมพี่น้องอ่าช่วยคุณแม่เพิ่นแปลไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ตีความฝันเราก็จำจำได้ลางเที่ยจำก็บ่ได้เดะมีมี
ไป อืม
มื้อนั้นล่ะจำได้ความฝัน
โอ้ได้สองโศกสองสั้นเด้อต้นนี่ ไปหาปลาล่ามาเป็นหาบพี่น้องเนาะมาหอดระหว่างทางไปพ่อปลา
อืม
คออีกบ่
พอ
คุบเอาอีก
พากันเอาเก็บใส่หาอันกำใส่กระตามีแต่ตัว
ปลาตัว
ใหญ่ๆซั่น
เออ มันไม่สิหาบครับ
อ่า
เลขสิหาปวน
สิหาบอีกบ่ติ
อืม
คือจะมาหันหนึ่งหนึ่งหกติ
เออ
บาทนี่สิแม่นหยังล่ะบาทนี่
แปดหยังละบาด
จักสิมัน
แปด
แปด
ฮะ
แปด
แปดสี่แปดบ่แม่ มักบ่
จังว่าแล้วมันสิแปด
<laughs> เอา แม่ก็หาบเนาะ
สิสี่บ่ให้สิหยัง
แม่ก็หาบเด้ ได้ปลาทั้ง
ยายก็แฮ่งซื้อเลขบ่เป็น
โอ้เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งคุณแม่เพิ่นฝันจังซั่นล่ะ คือเพิ่นได้หาปลามาคืออาจสิเป็น เพิ่นก็น้ำซีแล้ว คุณแม่สิแปลเป็นจังได
ตีว่าจั่งใดซะ แปดนี่มันสิแปดหยังแต่ว่าแปดว่ามันแปด
โอ้มีแปดแท้ติ
ว่ามันแปดแล้ว
มีแปดศูนย์
เพิ่นสิเจ็ดแปดอีกซะแม่จับ
จังว่านี่ติ มันสิมาออกตายตัวเก่าอยู่นี่ซะ
<laughs>
ข้อยก็ซังนี่เด้
เอาจะจะเก่ายังออกแล้วออกอีกแล้ว อันนี้จะจับปลาเนาะเออ
เออ สิมาออกแต่ของเก่าเว้ยโอ้ยเลขตัวมันบ่มัก
เออ
เลขตัวเก่าแฮ่งบ่มัก
เออแปดเจ็ดแปดประสานพี่น้องก็จะเพิ่นคอมเมนต์มา
แปดเจ็ดแปดติ
เออแปดเจ็ดแปดเพิ่นว่า ให้เรียกขาบเด้
เออมันมีอยู่ในเธอเออมันมีอยู่ในอั่นอิหยังทำนายสะฝันมันมี
อ่ะ มันมีตัวใดแม่
แปดศูนย์แปดอันหนึ่ง
แปดศูนย์แปด
เออกับแปดเจ็ดแปดว่ะ
แปดเจ็ดแปดนั่น
เบิ่งเบิ่งอยู่ว่าในความฝันโอ้ในอั่นทำนาย
เอา เออหลังจากฝันแล้วไปเบิ่งอยู่แอบเบิ่งอยู่
เออเบิ่งอยู่หั่นบ่ <laughs> บ่ตี
โอ้มันมันมีแปดศูนย์แปดกับแปดเจ็ดแปด
เออ
นั่นพี่น้องเอ้ย
มันก็หาบตัวเนาะ
อ่าคุณแม่เพิ่นฝันจังซี่แล้วพี่น้องเพิ่นว่าไปหาปลาร้า
อืม
หาปลาเลย ระหว่างทางไปพ้อปลาคอปลานั่นอีก จับ
ใส่กระตาหามาอีก
ใส่ ใส่กับตาหาบมา ได้สองสั่นเลยได้ทั้งปลาเป็นทั้งปลาตาย
แต่ว่าเลขปู่ก็บ่ถิ่มดอกเอาคือเก่า
เอาเลขปูตัวใดไหมเลขจุดธูปบ่
เออเลขจุดธูปมันน่ะได้ห้าสอง ห้ากับสอง
เอาได้สองตัว
เออ บอกว่าปู่เอ้ยสัญญาให้สามตัวเท่าให้สองตัวแน่เด้อว่าซั่น เอาแต่สองตัวเท่านั้นนั่น จุดออกมาโดยทั้งๆบ่เห็นเห็นแต่ห้ากับสอง
เอา
เห็น
แทนที่เพิ่นสิได้สามตัวแต่ว่า
บ่งวด งวดตะกี้กันนี่หกเจ็ดแปดก็ได้แต่เจ็ดแปด
เออ
งวดนั้นก็ได้
เพิ่นก็ให้สองตัว
เออได้สองตัวได้งวดนั้นก็ได้
อื
แต่ว่าป่านนี้ก็ได้สองตัวอีกมันเพิ่นให้เตกล่างบ่
ม อ่าอันเลขครับอันอัน อาจจะเป็นบนเนาะ
เออ
โอ้แม่ไปจุดธูปอ่าเลี้ยงปู่แล้ว
ซื้อเอา เออ เลี้ยง
ว่าอธิษฐานว่าจะให้ฮอดสามตัวเถาะติ
เอาสองตัว
มันมันอันซับยาก
เออคนหลายหมู่บ้านนี่
ติ
อย่าเอา สามตัวเท่าปู่ว่าซั่นดอกมันมันเอายากว่าซั่นดอกเอาสองตัวเท่านั้นว่าซั่นจุดแล้วเราเห็นแต่ห้ากับสองเท่านั้น
อ่า โอ้เอ้า ห้าสองนี่มันก็บ้านเลขที่พอดีตัวแม่นบ่
มันบ่ทันออกจักเที่ยอยู่นี่
แม่น
<laughs> แต่ปีใหม่พุ่นแม่นบ่
เออ นำอยู่เนี่ย
นำ เดี๋ยวบ่ถอย
โอ้ บ่แม่นว่าสิได้งวดนี้บ่เนาะเลขธูป
เอาบ่ว่าติ นี่ปู่เฮาก็สิมาให้บ่
เนาะ
นำบ่ถอยอยู่นี่
โอ
ว่าหันนั่นจุดอันงวดก่อนหัน
อ่ะ
ยายไปซื้อใบลอตเตอรี่ดิ
ครับ
ไปซื้อเก้าหกสามมันออก เพิ่นจุดน้ำเพิ่นมันได้เจ็ดสามหกเจ็ดหกสามเนาะ
อ่ะ
ไปซื้อมันได้เก้าหกสามออกมาเจ็ดหกสามแล้วโอ้ยเสียดายเด้
โอ้ ย เสียดายเตี้ย
ว่าซั่นน่ะเออ เสียดายเด้ ถืออยู่มันนั่งเป็นพิษตัวทั้งหน้า
อ่า อ๋อไม่เป็นไรเพิ่งหลุดงวดแรกพี่น้อง
อ่า
คุณแม่เพิ่นถูกมาสู้งวดเนาะ บ่เลขฝันบ่คุณแม่ถือกับคุณพ่อถืออยู่พ่อปานนั้น
งวดวันนึงไปนำกันอัน
อ่า
หนึ่ง
มันซื้อ
ปีนี้เพิ่งหลุด
เก้า เออ
อ่า
ก็หลุดงวด
เนาะ
ลดแล้ว
บางนึงล่ะ
เพิ่งบ่ได้เงินเข้าบ้านคืองวดว่าหั่น
อ่า
เอาหนึ่งเก้าหลาย
หาหนึ่งเก้า
<laughs>
หนึ่งเก้าหลาย
ทำไมล่ะพอเจ้าซื้อคือเก่าเนาะ
อ่าเอา
ลอตเตอรี่ก็จัดให้แล้ว อำเภอไปอำเภอซื้อสองห้าสอง
เอาลงทุนแล้วเรียบร้อยแล้วไปหาลอตเตอรี่แล้ว
ลง ลงแล้วเด้ผู้ละสองใบ
ป้าดโธ่ ป้าด
เอาไป
มันมีหลายงวดที่เนาะแม่เนาะที่ว่าปูเพิ่นให้อันเลขสองตัวนี่เนาะ
เออ
อีกตัวหนึงเพิ่นดับไปก็คือออกออกตลอดนี่เนาะ
อันแล้วอันแล้ว แต่ว่าว่ายันมันเป็นคือบักเจ็ดแปดเท่านั้นเด้
เออ
มันนั้นก็บ่บ่มักเด้ว่านั่นก็ได้หักซื้ออยู่หัก
โอ้งวดนั้นก็บ่มักคือกัน
เออบ่มักเด้ ห้าพันบ่
ตอนจุดธูปมาปูเพิ่นให้จังซั่นก็เลยเอาซื่อๆติ
เออเอา เดี๋ยวว่าว่ามันสิบ่มันสิแม่นอีกบ่ว่า
มันบ่คักจักเทื่อมันบ่ได้หลาย
อืม
บ่คักจักเที่ยกันเนาะ
อ่า โอ้พี่น้อง
เท่านั้น
อ่าคุณแม่เพิ่นจุดธูปปูเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอ่าเลี้ยงปูอ่าบ้านเลี้ยงบ้านเพิ่นเพิ่นศาลอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นเคยมีโชคนำตลอด
เลี้ยงบ้าน
อ่างวดใดที่เพิ่นให้สองตัวออกมาเต็มๆเลย เจ็ดแปดก็ให้เจ็ดแปด
เออ พูด
ก็ออก
ฮอดอิหยังฮอดสี่สามก็แม่นอยู่เดะ
อ่างวดที่สามก็ให้สองตัว
สี่ เออแต่ว่าบ่พักแต่กี้พากันจุดแล้วก็บ่บ่ค่อยสนใจปานใดนะ
อ่าจุด ขอ
บาดนี้สิเอาลองเบิ่งดูซั้นดอกไผก็ได้
อ่า
ว่าสิถือพัดลม
ฮะ
งวดสิมาคันถือว่าซั้นผู้ใดก็คนหลายๆเนาะว่าไปซื้อพัดลมใส่จักสองอันว่าซั้นใส่หอปูนไปเฮ็ดยาม
อ่า อ่าพัดไว้ให้เวลาคนไปคนมา
ยามคนเออยามคนไปคนมาซั้นให้ถูกเด้อปู่เอ้ยซั้นดอก
โอ้อธิษฐานว่าขอให้ได้ให้ให้มีสองตัวแค่นั้นเด้อที่ถูกนี่ติ
เออ เออ มีสองตัว
โอ้พี่น้องเอ้ย
ได้สองตัวอีหลี
ห้าสองเม็ดเดียว
สิไปซื้ออั่น
อ่า
โอ้ไปซื้อไว้แล้วล่ะ ใบลอตเตอรี่
อ่าซื้อลอตเตอรี่มาแล้วพี่น้อง อ่าสำหรับเลขความฝันคุณนั่นแม่เพิ่นเพิ่นกะ
ความฝันนี่ก็สิเอานี่ล่ะหลักแปดน่ะเอาแปดหยังล่ะแปดศูนย์แปดหยัง
แปดศูนย์แปดเป็นบ่ในในตำรา
เออ นี่ล่ะซุมนี้
กับแปดเจ็ดแปด
เออ มันสิเอาบ่ถูกอีกก็บ่จักล่ะงวด
อืม
ตีความฝันมันตียากบ่คือ
เนาะ
อืม
เอาพี่น้องแอมมี่จะเขียนลงให้ด้วยสำหรับแปดศูนย์แปด แปดเจ็ดแปดเนาะเพราะว่าคุณแม่เพิ่นหาบ หาบปลา ก็ได้หาบปลาแดกมากแล้วก็มันมาได้ปลาเป็นปลาตายพร้อม อ่าทั้งได้ทั้งปลาเป็นทั้งปลาตายบ่ได้บนทั้งข้างบนทั้งล่างก็บ่จักเหี้ยนี่ อ่างวดนี้
คือหัวนั่นไม่ใช่ได้ถูกทั้งบนทั้งล่าง
อืม
งวดเจ็ดแปดก็ได้นำปู่หันห้าพันได้
อ่า
เลขเจ้าของเท่าใดหมื่น หมื่นห้าโอ้หมื่น
โอ้
หมื่นสองดอกมั้ง
คอยมันไปซื้อหกเจ็ดได้บัดนำ
มันใครอยู่ครับ
เฮ้ย
ไปซื้อหกเจ็ด
งวดนี้ป่ะ
อ่า
พ่อพ่อของพ่อนี่พ่อ
หกเจ็ด
มักหกเจ็ดโอ้ อืม
กับหาดนี่แหละกับเลขปูนี่แหละ
กับห้าสอง
อืม
เอาของคุณพ่อเพิ่นพร้อมได้อพี่น้องเด้อคุณพ่อเพิ่นมักส่วนตัวเลขมักส่วนตัวเนี่ยเจ็ดเก้าหันนะเนาะที่ถือกะของคุณพ่อเพิ่นหกเจ็ดเนาะพ่อ
อืม
อืม เอาของคุณพ่อเพิ่น เพิ่นไปเสี่ยงไว้แล้ว หกเจ็ดกับห้าสองนี่แหละพี่น้องแต่ว่าเลขอะความฝันน่ะแอดมินเขียนลงให้ซื่อ
มันบ่มีสิได้ปีนหัวปีนหางเลยติบ่า
ๆที่สำคัญตรงกับบ้านเลขที่พ่อแม่แม่เนาะ
เออ
ห้าสองนี่ พี่น้องก็
ผู้อั่น
พิจารณาเบิ่งเอา
ผู้สลาดคือว่าล่ะมันบ่มักกับอันนั้นล่ะเขาก็บอกอยู่สิบหกก็ได้เลขลูกลูกชาย
อืม อ่ะ มันก็บ่มักมันก็บ่บ่โดนใจติ
เออรถลูกชายก็อิหยังเขาฝันเกี่ยวว่าซั่นมันมีหนึ่งหกหกสี่
อื ม
อีนั่นอีนั่นมันไปซื้อมันได้ห้าพันอีนั่น
โอ้เพิ่นเพิ่น โอ้เพิ่นฝันเกี่ยว
เอออีหลานตัวฝันบ่มักหนึ่งหกก็ว่านั่นล่ะ
อ่าหลุมเอาหนึ่งเก้าอย่างเดียว
ออก เออ
โอ
เดินอ้อกมามา
ออกมาหนึ่งหกก็จะโอ้ย
อืม เออ
ศูนย์เลยว่ะ
อืมเอาพี่น้องเนาะพิ
อ่าโชคดี
พิจารณาเอาคุณแม่จับให้จังหวัดได้แล้วเนี่ย
โชคดีเด้
เอาอันนี้อืมเอา
อบาด หลุดแล้วนึง
เอาเลขทูบเด้อพี่น้องเด้อตัวเดียวเด้อเพิ่นอธิษฐานขอปู่ว่าอย่าให้ได้หลายตัวได้อเถาะเพิ่นว่า
อืมเอา
อ่า มันบ่ได้แขน
สองโตเท่านั้น เอาหลายโตมันตีไปหลาย
อ่า มันบ่ได้แขนพี่น้องเนาะ
อืม
อ่าเลขธูปขออธิษฐานปู่ให้สองตัวเลย เนาะตามนั้น แต่ว่าเลขอ่าสามตัวแอดมินแปลจากความฝัน อ่าซื่อๆดอก เนาะ
เก่าคันฝันมันก็นั่นอยู่ดอกคันฝันจำได้คุเที่ยมันจำบ่ค่อยได้นะ
แต่ อืม อืม
หลาย
โอ้ได้สิ่งได้ของและละ
ต่อมา อืม
อ่า
เป็นแม่โก้มาบานอ้วนนะก็ได้
อ่า เอาฝากตอนเอฟ
เอานี่ล่ะ
ซี สุขุมทุกคนครับผม
ส่ำนี้ล่ะเป็นแนวทางคือว่านั่นล่ะ
อ่าเฮงๆปังๆค่ะ
จัดไปนี่ห้าซองเอาแล้ว <laughs> ใบลอตเตอรี่
<laughs> อ่าโชคดีมีไส้ครับผมสวัสดีครับ
จัดไว้แล้ว สาธุ
ดี